มันมีเขม่าล้านเปอร์เซ็นต์ข้างใน
โอ้มันไฟมันอยู่ลงทางใต้
แม่นครับมันแก๊สมันจากข้างในมันสิคายแก๊สข้างใน
อืม เออ
ควันก็นิดเดียวเห็นบ่เวลาปิดเอา
I pick up you in airport.
เออผมลืมบอกเจ้า
ว่า
เตารุ่นนี้คือเตา Ss ศูนย์ห้า plus นะคะ ส่งพร้อมสาธิตให้ลูกค้าที่อำเภอหนองสองห้องนะคะ บ้าน บ้านโนนตาลค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ สามารถแวะชมงานได้ ได้เลยนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ เตานี้เผาด้วยไม้ไผ่นะคะ เป็นไผ่แห้งใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ คายแก๊สเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเตาสองหน้านะคะ ใช้งานง่าย ระบายอากาศได้ดีนะคะ
พุ่งแรงมาลวกลวก
อืม
จริงๆจะมีขาดจะ
รอแค่ไฟดับนะคะ
ขูดออกมาเลยก็ได้ได้ทาน
ก็
เอามาดับเอาน้ำดับก็ได้
ได้ถ่านเลย
ข้างในน่ะ อืม
บ่ปล่อยมันมันมันไม่มีประโยชน์แล้ว
เพราะว่ามันคลายแก๊สแล้ว
รอเตาเย็นก็เก็บถ่านได้เลยนะคะ
ปล่อยเอาเก็บทานตัวนี้ไว้ไปใส่
ตอนนี้คายแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ
เห็นบ่
แก๊สสวยมาก
แต่ถ้ามีอันขาดขาดออกว่าเอากระจกยังก็ได้มาขาดออกเก็บไว้เป็นทาน
ดูข้างหลังนะคะ
ต้นไม้ก็ได้ทานหุงต้ม
คลายแก๊ส
คายแก๊สเรียบร้อย
อืมบ่ล่ะ
เกี่ยวมาเลยครับเอามาเลยไปใส่เลย
ก็ออกได้ด้วย ค่อยๆเคียง
เอาน้ำดับไว้
ก็เตรียมน้ำมาก่อน
สนใจแวะดูงานนะคะ ที่บ้านโนนตาลนะคะ ทางไปบ้านขุมปูนนะคะ
คลายแก๊สแล้วก็ขวดออกไปออกมาใช้
นี่ไง
แมนครับ
งานได้
พิสูจน์เลยนะคะว่าคายแก๊สเป็นแบบไหนนะคะ
ระวังเด้อหนาเจ้าใหม่เลย เอาหนา
นี่เราจะเขี่ยถ่านออกมาเพาะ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 ลองดูก่อนค่ะ
ด้ามยาวๆสินะ
ลองดูก่อน
เนี่ยแก๊สมันวะ
เห็นไหมคะ แก๊สแรงมาก โดยที่ไม่มีถ่านไม่มีไม้เลยนะคะ
แก๊ส ตอนนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้เลยตอนนี้
อืม
เห็นไหม
เอาคูน้ำมีน้ำบ่
โอ้ยเห็นไหม
นู่
บ่
มีถังไหมถังน้ำ
เราต้องให้แน่ใจก่อนนะว่าแก๊ส
เอาถังมายังค่ะ
บ่มีอัน
คายเต็มที่แล้วนะคะค่อยเขี่ยออกนะ
บ่มีอันไม้พอน้อยในหั่นน่ะ
เอาถังมายัง
ผมมีแล้วยังมันแก๊สว่ามันแก๊สมันเป็นแก๊ส
อืม เตารุ่นนี้นะคะผลิตที่
เจ้าสิว่าแก๊สมันจะใส่เป็นว่าแก๊สไหม้มัน
ร้านวัศพลการช่างนะคะ
แก๊สไหม คอยก็ว่าอยู่
เอาไฟมันมาใส่เป็นว่า
พิกัดอำเภอห้วยผึ้งจังหวัด
ไฟคือมันเพื่อเขาจะอธิบายเจ้าฟัง
ขอนเอ่อจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
หลักการของการทำงานของเตาคือ ไหม้เนี่ยปุ๊บเนี่ย
หลักการทำงานเป็นระบบ
มันจะมีสองอย่างในตัวใหม่คือหนึ่ง
gasifier นะคะการเผาไหม้ตัวเอง
คือน้ำ
ตอนนี้ไม้คายแก๊ส
สองคือแก๊ส ครับตอนแรกมันสิ
กระบวนการอบถ่าน
มันสิระบายไอ้ความชื้นของไม้ออก
อืม
ความชื้นของไม้มันมีแต่มันก็ดันแต่ควันลงมาปุ๊บควันก็เผาไหม้
เป็น เป็นถ่านที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ
เปลวไฟก็เผาไหม้ไป พอมันมันสิกลายเป็นถ่านมันสิมีแก๊สตัวแก๊สตัวนี้
ปลอดสารก่อมะเร็งนะคะ
มันก็มุดลงเป็นท่อน้อยเห็นบ่ท่อน้อยข้างในปุ๊บมุดลงปุ๊บมันก็สิไปตำ
แม่นแม่นอยู่
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
กับไฟปุ๊บมันก็สิเห็นบ่ก็ติดเลยปุ๊บ บาดนี้ท่อใหญ่ก็ดึงขึ้นเห็นบ่
สามารถสั่งซื้อได้ที่
ท่อน้อยก็คายลงมาดึงขึ้นคายลงมาดึงขึ้นคายลงมาจนมันเบิดจนจนขั้นตอนมันเบิดมันมันก็สิดับของมันเองเป็นแก๊สข้างในมันมันมันบีบเจ้าของมันเผาเจ้าของจนเบิด
เฟซบุ๊ก พิญญพัฒน์ดวงนามน เฟซบุ๊ก วัศพลมนุษย์พลังงานทดแทนนะคะ ไอดีไลน์ศูนย์หกสองหนึ่งสี่หก
มันคายแก๊สมันก็เบิด
ห้าหกแปดเก้า
มันก็ดับมัน
นะคะ
นี่แหละมันมีแก๊สเนี่ยไหม้มันมีแก๊สเด้ไหม้ในตัวมันมันมีแก๊สเด้
สั่งจองเข้ามาเลยนะคะ
เพราะเป็นเฮาเว้าเอาแก๊สมาใส่เพิ่นว่าเออนี่คือเรียกว่า gasifier การการเผาไหม้ตัวเองอันนี้
ขนส่งนะคะใช้บริการกับแฟลชนะคะ
มือหลัง เอาแกะอันนี้ออกปุ๊บเนี่ยฝามันสิมีลูกยางอยู่มันสิ
ไม่เกินสามวันนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะคะ
ซึก ลูกยางมันสิซึกหรอ เจ้าปีนขึ้นมาปุ๊บแหละจะเอาดินเหนียวใส่แทนลูกยาง
สำหรับวิธีเก็บถ่านก็ไม่ยากนะคะ
เดี๋ยวจะกดลง
จับด้าม
เพราะว่ามันจะใส่ไปในน้ำ
ข้างถังนะคะตะแคงลงเลย
มันสิสำรุดมันสิซึกเองลูกยางเขาก็แก้ไขโดยการเอาดินแทนเอาดินเหนียวแทนดินน้ำมันนี่แหละผสมไอ้ขี้เถ้ามันก็สิเป็นดิน
สามารถ ยก ก้นถังได้เลยนะคะ
มัน ข้นๆมันสิเป็นมันสิเป็นดินเหนียวเอง
ไม่หนักมาก
ขี้เถ้าเขาเนี่ย
สำหรับผู้ชายก็ได้นะคะ
เนี่ย
เออเผาไปประมาณสิเป็นเป็นขี้เถ้าหลายดอกเอามาเอามาผสมกับดินผสมน้ำตีตีแล้วก็มานวดนวดนั่นแหละมันสิเหนียวเองว่าเห็นปะ
เตานี้สามารถใช้แรงงานคนเดียวได้สบายมากนะคะ
บอกเพิ่นแน่ขายแก๊สแล้วทานทั้งใส่สามารถขวดออกมาใส่งานได้
ขายแก๊ส ใช่บรรยายไปแล้วค่ะ
เป็นได
สังเกตนะคะไม้
บ่เนี่ย
ไม้มันจะเป็นไม้ไผ่ผ่าซีกนะคะ มัน มันจะอบเร็วมาก
ค่อย
ไม่เกินสี่สิบนาทีนะคะ
ได้
เตานี้ที่จับเวลา
เป็นไม้เก่าแล้ว
เอ้า มันโดนน้ำข้างในเห็นไหมน่ะ
เป็นยังดอกมันสิมันสิ
ระวังนะระวังนะ
มันสิ
ๆค่อยๆแม่เสียง
อ่า
มันสิเอ็นออกมาเองดอกเกียดของมันนะมันก็ตามเกียด
ค่ะ
เดี๋ยวขายแก๊สออกมาแก๊สไหม้แล้ว
เกียดอันนี้ถือว่าถ้าอยากไปต่อยอดใส่งานใส่ถุงต้มก็ได้หาหยังมาวางใส่ปากปองเลยได้
อืม
อยากต้มไข่ต้มหยังแก๊สขึ้นเนี่ยน่ะ
อืม
ในปากอันนี้
อืม
แก๊สเนี่ย
อืม
เอ้ามองไปเห็นซื่อๆนี่
แก๊สไหม้แล้วดิ
อืมเวลาเจ้าอยากไอ้หุงต้มบ่หรือว่าเจ้าอยากอันนี้เจ้าเอาไอ้เนี่ยมาเผามาวางเอาหม้อเอามาตั้งอยู่นี่เลยเห็นบ่แก๊สเห็นบ่ไฟขึ้น
โอ้ยบ่ตั้งแล้วเนาะจ้ะ
เห็นบ่ไฟขึ้น
อืม
เห็นบ่ยามคืนเราสิเลี้ยวเห็นเลยตัวนี้
ยามคืนเราเห็นอยู่
อื้อหือ
ยามคืนเราสิเลี้ยวเห็นยามเว้นเราบ่ค่อยเลี้ยวเห็นปานใด
ไม้ไผ่เนี่ยมันมี
เอาอยาก เอาอยากไปหุงต้มเออเจ้าอยากต้มกาแฟกินบ่
อืม
อืม
อ่าเอามาใส่เลยข้าวเดียวบึบบึบบึบโลดนอน
อืม
อืม
เอาอีหลีเลยเนาะแก๊สนี่ตัวนี้แก๊สนี่มันหนักเป็น
น้ำส้มควันไม้ได้เยอะไหมคะนี่
แก๊สไหม้มันมาแล้วมันก็ยังทันบริสุทธิ์คือยังแก๊สที่ไอ้ปิโตรเลียมเขานะ
ได้เยอะหรือยัง น้ำส้มควันไม้ก็หยดดีเนาะ โอ้โห แก๊สระวังนะคะ เวลาที่
เดี๋ยวเห็นเลย
มันติดไฟได้นั่นน่ะก็เห็นไฟเข้าไปมันก็ติดไฟไป
อื้อหือ
อืม
จ้ะ มัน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 ใช้แก๊สแล้วเอาออกเลยก็ได้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ปานใด
ทำไทยเนี่ย
เป็นการทำงานที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ
อ่าน้ำอันนี้ น้ำส้มควันไม้มันบ่ค่อยได้หลายดอกแต่มันก็
แก๊ส
มันก็เอาก็เก็บไปเรื่อยนะ
หลายเติบอยู่
เก็บไปเรื่อยมันก็
เพราะอืม
ถ้าคายแก๊สแล้วมันบอกเด็
ค่ะ
มันก็สิยีเป็นยางครับมันสิค่อยแห้งไม่ค่อยเหือดไปนะ
อ๋อมันจะเป็นอย่าง
มันมีความชื้นของไม้แล้ว
อืม
ไม่แจกคน
ใส่มดแดงใส่
รุ่นนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา
มัด
ห้าพันรวมส่งนะคะ
น้ำแมวน้ำหมาแมวเขานี่
เพราะเป็นท่อ
อืม
ดียังคัก
แฝด
อย่างนี้ถ้าเผาบ้าน
โอ้ยโอ้ยแก๊สนะ
ขนาด
ไอ้บอกเจ้าแล้วมันบอก
ขนาดใหญ่นะคะ
ง่ายป่ะขนาด
อืมมันก็ออกแห้งแต่เนาะ
ไอ้ยังว่าเลย
อืม
แต่คอยเบิ่งเอาเด้อมันใหม่เฮือนใหม่ซานเด้
อืม
คอยนั่งเบิ่งก็จังว่าเตา
อืม
มันแห้งเนาะ
ครับมันแห้งเนี่ยมันล้นเอาไปนะก็ยังบอกว่าหันทิศทางลมให้มันดีเด้อก็ยังว่าห
โอเคนะคะ
อืม
ันหันไป